คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับแพลตฟอร์ม DNA Dapp ครับ เป็นแพลตฟอร์มการฟาร์มเหรียญเพื่อรับผลตอบแทนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ครับ ผู้ใช้ใหม่นะครับสามารถรับ สี่ ดอลฟรีไปได้เลยครับ โดยเงื่อนไขและวิธีการรับเดี๋ยวผมบอกในคลิปนะครับ แนะนำว่ากระเป๋าที่ใช้ในการเล่นเว็บซิ่งๆนะครับ หรือเว็บที่อันตราย ควรเป็นกระเป๋าสำรอง หรือกระเป๋าที่ไม่ได้ถือสินทรัพย์อะไรเยอะนะครับ เผื่อบางเว็บไซต์อาจจะอันตรายต่อกระเป๋าของเราได้ครับ นี่นะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์เขาก็จะบอกอยู่นะครับ แพลตฟอร์มนี้นะครับจะได้รับ Reward Daily อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็น Referral Link นะครับจะได้รับ Reward ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้ใช้ใหม่นะครับจะได้รับ สี่ ดอลฟรีๆเลยครับ อ่าก็วิธีการใช้งานแพลตฟอร์มนี้ก็ง่ายๆครับ คือให้เราทำการ stake เหรียญหรือฝากเหรียญเข้าไปยังเว็บไซต์ครับ โดยระบบนะครับจะทำการล็อกเหรียญเป็นระยะเวลาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันครับ ทางโปรแกรมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับ ก็คิดซะว่าเป็นการลงทุนระยะยาวครับ ถ้าหากแพลตฟอร์มนี้เปิดเป็นระยะเวลานาน เราก็กำไรยาวๆไปเลยครับ โดยระยะเวลาในการคืนทุนนะครับของเว็บไซต์นี้หรือ อาร์ โอ ไอ อยู่เพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นครับ เดี๋ยวคำนวณคร่าวๆให้ดูกันครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ เราทำการฝากเงินเข้าไปยังแพลตฟอร์มจะได้รับ reward อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ถ้าหากเราฝากไปที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ ก็จะรับ reward อยู่ที่ เจ็ด ยู เอส ดี ที ต่อวันครับ ซึ่งสามารถถอนได้ตลอดทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะครับ คือถ้าหากเราถอนตอนเที่ยงวันนี้ ก็จะถอนได้อีกครั้งในเที่ยงวันถัดไปครับ ทุนน้อยๆก็สามารถลงทุนได้ครับ ขั้นต่ำที่ผมคิดไว้ว่าเหมาะสมที่สุดก็คือประมาณ ยี่สิบ ดอลครับ เพราะว่าจะได้ผลตอบแทนรายวันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ดอลครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เว็บไซต์กันดีกว่าครับ ก็สำหรับหน้าเว็บไซต์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ตอนแรกก็ให้เพื่อนทำการล็อกอินเว็บไซต์นะครับ ผ่านกระเป๋า MetaMask นะครับ ก็แนะนำว่าควรเป็นกระเป๋าใหม่หรือกระเป๋าที่ไม่มีสินทรัพย์อะไรนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของผมนะครับ ให้ทำการแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ หรือส่งลิงก์ YouTube ของผมไปให้ทางแอดมินของแพลตฟอร์มทราบด้วยนะครับ ว่าสมัครผ่านใครมา หลังจากนั้นนะครับ ทางแอดมินเขาก็จะทำการตรวจสอบนะครับ เพื่อที่ผู้สมัครใหม่จะได้รับ สี่ ดอลครับ โดยวิธีการส่งนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้าไปที่ขวามุมล่างตรงนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องหมายแชทนะครับ กดคลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเด้งหน้าต่าง Telegram มาครับ อันนี้ก็จะเป็น ดี เอ็น เอ Customer Service นะครับ ก็กดเปิด Telegram ได้เลยครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้า Telegram นะครับ ก็ทำการทักทาย Customer Service ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนแจ้งเขาว่าเราสมัครผ่านใครมานะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับ สมัครผ่าน Crypto เอ็น เอฟ ที Pay นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ แนบเลขกระเป๋าของเราไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขกระเป๋าของผมนะครับ แล้วก็แนบคลิปไปครับ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเงื่อนไขมานะครับ ให้ทำการโพสต์ต่างๆนะครับ ผมก็ทำการ Copy ตรงนี้ครับ ไปโพสต์ใน Twitter ครับ โดยการกด Copy ไปเลย อ่านี่นะครับ เมื่อโพสต์เสร็จแล้วก็แคปจอมาให้เขาครับ แล้วก็ถามเขาว่าเสร็จสิ้นหรือยัง หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็บอกว่าอัปเกรดบัญชีของคุณเป็น whitelist เรียบร้อยแล้วครับ สามารถเคลมสี่ดอลได้เลย ทีนี้นะครับก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์ครับ อ่าก็เมื่อกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เพื่อน refresh หน้าต่างหนึ่งทีครับ เมื่อ refresh หน้าต่างเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เพื่อนกดที่ตรงนี้ครับ Novice Program กดคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีคำว่า pending ตรงนี้ครับ สี่ เหรียญ ก็ให้เพื่อนกดทำการ sign in ครับ เมื่อ sign in เสร็จเรียบร้อยก็ต้องจ่ายค่าแก๊สใน MetaMask ด้วยครับ เมื่อจ่ายค่าแก๊สเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นตรงคำว่า receipt ตรงนี้เป็น สี่ ดอลก็ให้เพื่อนกดทำการ withdraw ได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ สี่ ดอลก็จะเข้าสู่กระเป๋า MetaMask ของเราเรียบร้อยครับ ผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็หลังจากที่เพื่อนได้ สี่ ดอลมาแล้วนะครับ จะนำมาลงทุนกับแพลตฟอร์มก็ได้ครับ หรือจะถอนไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้ครับ วิธีการลงทุนแพลตฟอร์มนี้ก็ง่ายๆครับ เพียงเพื่อนกรอกจำนวน ยู เอส ดี ที ตรงนี้ไปครับ ยกตัวอย่างเช่น สี่ ดอลนะครับ แต่ สี่ ดอลไม่สามารถฝากได้ครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลครับ ก็ใส่ไปเลยครับ สิบ ดอลหลังจากนั้นก็กด stake ครับ แล้วเวลาการถอนในแต่ละวันนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่า harvest ตรงนี้ครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ได้รับผลตอบแทนรายวันแล้วครับ หลังจากนั้นก็เข้ามากด harvest ในวันถัดไปเรื่อยๆครับ ตามเวลาเดิม ถัดมาครับระบบ referral link นะครับที่จะให้ผลตอบแทนเพิ่มเติมอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชวนผู้เล่นคนอื่นเข้ามาลงทุนในแพลตฟอร์มนี้ได้ครับ ตรง referral link อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับคร่าวๆของแพลตฟอร์ม DNA Dapp ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ควรศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย